หน่วยงานต่างๆที่เราไปยื่นมาทำไมคุณไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ที่จะจัดการคุณให้พรบพวกนี้มันเหนือรัฐธรรมนูญเหรอครับกฎหมายรัฐธรรมนูญเผื่อจะคลอดเผื่อจะออกมาเนี่ยต้องประชาพิจารณ์ทั่วประเทศต้องเห็นพ้องต้องกันแล้วถึงจะออกมาได้ก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่ทำไมคุณให้ไอ้พรบไอ้พวกอิสลามพวกนี้เอามาครอบงำคุณต้องทำตามมันด้วย
ไม่ได้ทำประชาวิจารณ์ด้วย
ไปทำประชาพิจารณ์ด้วยแล้วคุณกินเงินเดือน
แล้วทำกันลับๆล่อๆด้วย
แล้วคุณกินเงินเดือนพวกอิสลามเหรอฮะมันทำที่ฮาลาลทำมาได้ปี100,000 กว่าล้านเนี่ยมันให้พวกคุณบ้างไหม มันจะไปส่งแต่พวกมัน เวลามันได้สวัสดิการมันก็พูดว่ามันเป็นคนไทยมันพูดได้เต็มปากว่าคนไทยแต่เวลามันอยู่ในกลุ่มพวกมันมันบอกว่าเป็นมลายูมันไม่ใช่คนไทย นะครับคุณได้ฟังพวกเราเนี่ยที่อยู่ในรัฐสภาแล้วก็ทำหน่วยงานต่างๆได้ยินพวกเราเนี่ยคุณมีจิตใต้สำนึกละอายบาปกรรมบ้างไหมที่คุณทำที่คุณเป็นริ้วล้อไอ้พวกเนี้ย คุณกินเงินเดือนในหลวงแล้วก็ ตั้งสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมรูปท่านว่าจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรม เนี่ยพวกนักการเมืองพวกเนี้ยเรามองทุกคนเลยครับแต่ว่าทุกตัวก็เดี๋ยวขอโทษทีนะครับถ้ามุสลิมพวกนี้เราจะไม่ให้เกียรติพวกมันนะครับเราเรียกเป็นพวกมันไปเลยเพราะมันกบฏต่อแผ่นดินจะไปเรียกคุณให้เกียรติมันทำไมต้องห่วงพี่น้องชาวไทยพุทธนักการเมืองดีๆเราจะไม่แต่ต้องท่านนะครับท่านอยู่ในสายตาพวกเราอยู่นะครับ ถ้าได้ยินแล้วขอให้ออกมาช่วยกันสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ไปด้วยกันถึงท่านจะไม่ออกหน้าแบบพวกเรานี่ท่านกลัวท่านก็เอาปัจจัยช่วยพอดีมาเพราะเราต้องทำแฟลชไดรฟ์แล้วก็พิมพ์เป็นเอกสารก็ต้องใช้เงินครับไม่ใช่มาเข้ากระเป๋าพวกเรานะครับเราทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราจริงๆนะครับได้ยินแล้วก็ขอให้เปลี่ยนใจ นะครับดีกว่าสร้างโบสถ์อีกเพราะเราป้องกัน3สถาบันของเราเลย3สถาบันของเรา3สถาบันได้บุญเยอะกว่านั้นอีกนะครับขอบคุณครับฝากแค่นี้แหละครับ
ไม่เป็นไรครับ พี่กล้าเอาคนกล้า
สวัสดีครับ
ใกล้กัน
ประชาชนชาวพุทธและประชาชนทั่วไปนะครับ ที่รับ ฟังรับชมอยู่ในขณะนี้ ผมในฐานะ ประชาชนคนหนึ่งของประเทศชาตินี้นะครับ เป็นชาวพุทธ เรามีความเดือดร้อนนะครับ จากกฎหมายของอิสลามที่ออกมาเบียดเบียนสังคมไทย แล้วก็ ประชาชนคนไทยทุกหมู่ทุกเหล่านะครับ ยังพรบฮัจญ์ที่ออกมาล่าสุดนี้นะครับ เป็นร่างพรบฮัจญ์ที่ ออกมาเร็วนี้ ปลายปี 2566 แต่ยังเป็นร่าง ที่จะเสนอเข้าสภานะครับ ร่างเขาเตรียมการไปแล้วว่าแก้ไขจากร่างเดิม นะครับ จากร่างเดิมนี่ให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ต่อไปขอแก้จะแก้เป็นนายก ให้เป็นประธานคณะกรรมการ ซึ่งจะรับผิดชอบ ในกิจการฮัจญ์ของเขานะครับ กิจการฮัจญ์ของเขานี่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ให้กับชาติบ้านเมืองนะครับ แต่ออกเป็นกฎหมายขึ้นมาให้บังคับคน ซึ่งมีข้าราชการระดับสูงระดับประเทศของเรา เป็นอันตรายมาก เราต้องเสียเงินกับกิจการฮัจญ์เนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลแต่ละปีหลายร้อย เป็นหลักหลายล้านบาทนะครับ รวมแล้วเนี่ย หลายปีมาเนี่ยน่าจะเกือบพันล้านแล้วมั้งนะครับ เราเสียไปเนี่ยเราไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย แต่มีกฎหมายออกมารองรับเพื่ออะไรครับ และกฎหมายที่ออกมารองรับเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงนายกรัฐมนตรีต้องมีโทษด้วย เป็นกรรมการเขาด้วยถ้าเกิดทำผิด หรือว่าไปเกิดการคอร์รัปชันขึ้นในคณะกรรมการหรือมีอะไรบกพร่องเนี่ยต้องรับโทษตอนนี้ถือว่าอันตรายมากงั้นประชาชนคนไทยต้องตื่นรู้ตื่นทราบนะอย่านอนหลับทับสิทธิ์โดยไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไกลตัวเป็นเรื่องศาสนาไม่ใช่นะครับมันโยงเข้ากับการเมืองบ้านเราแล้วก็สังคมบ้านเราการเงินของบ้านเราเสถียรภาพของประเทศชาตินะครับ มันจะอยู่ในกฎหมายที่เขาออกมาและอันตรายมาก เราต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นองค์การปกป้องพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพของเราเนี่ยทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนของเรานะ ให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ถูกการเอาเปรียบจากศาสนาอื่นนะครับจึงฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ